So hi.
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะน้องๆ สบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะชวนน้องๆมาแปลเพลง Celebrity กันนะคะของ IU ค่ะ เรามาลองดูเวอร์ชั่นการแปลแบบเกาหลีเป็นไทยกันนะคะ ว่าจะฟินขนาดไหนนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
So hi.
세상의 모서리 세상의 모서리 นะคะ 세상 ก็คือโลกใบนี้ใช่ไหมคะ 모서리 ก็คือจริงๆแล้วมันคือมุมหรือว่าขอบก็ได้ แต่ถ้าเราแปลก็คือที่มุมหนึ่งของโลกใบนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะ 구부정하게 커버린 구부정하게 นะคะ มันก็คือการที่มันบิดเบี้ยวนะคะ โค้งๆงอๆนะคะ แล้วก็ 커버린 커버린 ไม่ใช่ cover นะคะ ไม่ใช่ cover นะคะ 커버린 คือมันใหญ่ขึ้นขยายกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ไอ้ความบิดเบี้ยวของโลกใบนี้ที่มันมากขึ้นนะคะ ความวุ่นวายที่มันมากขึ้นแบบนี้นะคะ 골칫거리 outsider อาจจะผิดคีย์บ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ 골칫거리 นะคะ 골칫거리 ก็คือวุ่นวายน่ารำคาญนะคะ outsider ก็คือความวุ่นวายปวดหัวนะคะ ข้างนอกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวรรคประโยคนี้นะคะ ก็คือความวุ่นวายนะคะของโลกใบนี้ที่มัน เริ่มจะมากขึ้นมากขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปลแบบนี้ก็ได้ค่ะ 걸음걸이 옷차림 걸음걸이 ก็คืออะไรคะ การเดิน ใช่ไหมคะ การเดิน 옷차림 ก็คือการแต่งตัวนะคะ 이어폰 너머 playlist ใช่ไหมคะ 이어폰 너머 playlist นะคะ ก็คือเพลงที่ดังอยู่ในหูฟังของเราเนี่ยนะคะ 음악까지 다 마이너 음악까지 다 마이너 음악까지 แม้กระทั่งเพลงอะนะคะ แม้กระทั่งเสียงดนตรีนะคะ ก็ไม่ได้สำคัญ minor ก็คือไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าประมวลรวมก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการเดิน การแต่งกาย เสียงเพลง เสียงดนตรีที่ฟังอยู่นั้นเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะ 너 모르지 너 모르지 เธอไม่รู้สินะ 떨굴 고개 위 떨굴 고개 위 떨굴 고개 คืออะไรคะ 떨굴 고개 ก็คือ คอตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการก้มต่ำของหน้าอย่างเงี้ยนะคะ วีข้างบนใช่ไหมคะ ข้างบนที่คุณก้มต่ำอยู่นั้นน่ะ แต่ข้างบนมันมีอะไรกันนะ ลองมาดูกันค่ะ 환한 빛 조명이 환한 빛 조명이 환한 빛 ก็คืออะไรคะ แสงประกายส่องสว่างนะคะ 조명이 นะคะ มันมีไฟที่สว่างเจิดจ้านะคะ อยู่ข้างบนใช่ไหม วีเมื่อกี้ใช่ไหมคะ 어딜 비추는지 มันส่องไปอยู่ที่ใคร มันฉายไปอยู่ที่ใครนะคะ มันฉายไปที่ไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้รวมได้ว่าเธอไม่รู้เลยสินะว่า ข้างบนเหนืออยู่ข้างบนที่เธอก้มหน้าต่ำอยู่เนี่ยมันมีแสงส่องประกายลงมาอยู่ที่ไหนนะคะ 느려도 좋으니 느려도 좋으니 느린다นะคะ 느려도ก็คือ느린다แปลว่าช้านะคะแม้ว่าจะช้านะคะแม้ว่าจะช้าก็ไม่เป็นไร 좋으니 좋으니ไม่ใช่ว่าแปลว่าดีนะคะแต่ว่าแปลว่าโอเค it's okay ไม่เป็นไรแม้ว่าจะช้าก็ไม่เป็นไร 결국 알게 되길 결국นะคะในที่สุดนะคะ ก็หวังว่าเธอจะได้รู้ในที่สุดก็หวังว่าเธอจะได้รู้ The one and only ใช่ไหมคะก็คือสิ่งเดียวสิ่งหนึ่งเท่านั้น You're my celebrity ใช่ไหมคะ You're my celebrity ใช่ไหมคะก็คือเธอนั่นแหละคือสิ่งเดียวสิ่งนั้นก็คือเธอนั่นแหละคือ celebrity เนี่ยน้องจะแปลว่าดาราก็ได้นะคะหรือว่าคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะพี่นุ่นก็เลยคิดว่าเธอคือดาวเด่นในใจฉัน เอาทั้งดาวเอาทั้งเด่นเลยแล้วกันนะคะเธอคือดาวเด่นในใจฉัน You're my celebrity You're my celebrity อย่างนี้ได้เลยนะคะ 잊지마 너 흘린 어둠 사이 잊지마 너 흘린 어둠 사이 잊지마นะคะ 잊지마ปกติแปลว่าอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนูจะแปล ในทางตรงกันข้ามก็ได้ค่ะว่าจำไว้นะแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วอารมณ์เพลงเนี่ยเวลาเราแปลเนี่ยเราสามารถที่จะให้มันเข้ากับอารมณ์ได้นะคะแต่เนื้อหามันก็อันเดียวกันอิจิมานะคะจำไว้นะ นอเธอน่ะ흐린 어둠 사이ท่ามกลางความมืดมนอันนั้นซาอีก็คือท่ามกลางนะคะหรือว่าในความมืดมนอันนั้นก็ได้นะคะ 왼손으로 그린 별 하나 왼손으로 그린 별ก็คืออะไรคะดวงดาวที่วาดด้วยมือซ้ายใช่ไหมคะอันเนี้ยก็คือว่า เธอคือดวงดาวดวงหนึ่งที่ถูกวาดด้วยมือซ้ายเพราะฉะนั้นดาวที่วาดด้วยมือซ้ายอย่างที่น้องๆเข้าใจกันนะคะมือซ้ายเราไม่ถนัดเพราะฉะนั้นดาวที่ถูกวาดออกมามันก็จะไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่มันอาจจะเบี้ยวๆบุดๆบ้างใช่ไหมคะมันก็เป็นไปได้เป็นเรื่องปกตินั่นเองค่ะ 보이니 그 유일함이 얼마나ใช่ไหมคะ 보이니เห็นหรือเปล่าคือยูอิรัมยูอิรฮาตะนะคะยูอิรฮาตะก็แปลว่าสิ่งเดียวในโลกใบนี้นะคะก็คือสิ่งเดียวสิ่งนั้นน่ะ 얼마나ต้องต่อไปประโยคต่อไปนะคะ 얼마나 아름다운지 말야 얼마나 아름다운지 말야ก็หมายความว่ามันงดงามสักเพียงไหนมันงดงามมากมายสักเพียงไหน มาริยามาริยานี่ก็คือมันเป็นการแสดง ความคิดของผู้พูดนะคะว่าฉันคิดว่าอย่างนั้นฉันบอกแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไวยากรณ์อันนึงนะ You're my celebrity ก็แปลได้เลยนะคะเธอคือดาวเด่นของฉันนั่นเองนะคะเธอคือดาวเด่นในใจฉัน ต่อไปค่ะ
So high.
ได้ละ 지져버린 표정 마치 지져버린 표정 마치 지져버린다 지져버리다 ก็แปลว่าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคะ 표정 ก็คือหน้าใช่ไหมคะ 마치 ก็คือราวกับเป็นการเปรียบเทียบอะค่ะราวกับนะคะหน้าใบหน้าที่ดูเหน็ดเหนื่อยแปลแบบนี้ก็ได้นะคะ 전원을 꺼놓는 듯이 전원을 꺼놓는 듯이 อย่างเงี้ยนะคะ 전원을 꺼내다 ก็คือมันเหมือนกับว่าการปิดไฟอะค่ะปิดทุกอย่างค่ะเหมือนเราปิดโทรศัพท์ปิดทุกอย่างปิดไฟนะคะ ราวกับว่าปิดไฟหมดทุกดวงนะคะปิดดวงไฟหมดทุกดวงเลยนะคะ 심장 소리 두 콰이엣 ใช่ไหมคะ 심장 소리 두 콰이엣 ก็คือ심장 소리คืออะไรคะ심장 소리ก็คือเสียงหัวใจเนี่ยมันแผ่วเบานะคะมันเต้นอย่างแผ่วเบานั่นเองนะคะ 네가 가진 반짝거림 นะคะอันนี้ก็คืออะไรคะแสงประกายที่เธอเคยมีนะคะคาจิตะแปลว่าอะไรคะมีอยู่นะคะปัญจากอริมก็คือแสงประกายที่เธอเคยมีอยู่นะคะ ซังซังหยอกซังซังหยอกนะเวลาออกเสียงซังซังหยอกนะคะซังซังหยอกก็คือจินตนาการนะคะ identity ก็คืออัตลักษณ์หรือว่าตัวตนนะคะ 까지 모저리 다에 까지 모저리 다에 เพี้ยนไปบ้างต้องขออภัยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา กาจีนะคะก็คือ ตลอดจนอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยโมจอริไดโมจอริไดโมจอรีแปลว่าอะไร โดยสิ้นเชิง diet ตรงนี้นะคะมันเป็นภาษาเชิงเปรียบเทียบนะคะไม่ได้ diet ที่แปลว่าอดอาหารนะคะแต่ว่าที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นจินตนาการนะคะอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของคุณนะคะแสงสว่างที่คุณเคยมีทั้งหมดมัน โอ้มันหมดไปอย่างสิ้นเชิงมันลดน้อยถดถอยไปอย่างสิ้นเชิงนะคะเพราะฉะนั้น diet ไม่ใช่อดอาหารนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ 넌 모르지 넌 모르지 เธอไม่รู้สินะเธอคงไม่รู้สินะ เธอไม่รู้ใช่ไหมล่ะแปลแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่อารมณ์เพลงนะแต่ความหมายมันไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้นนะ 아직 못다 핀 아직 못다 핀 아직 ก็คือยังไม่ได้สมบูรณ์ยังไม่ได้งอกออกเงยออกมายังไม่ได้สำเร็จนั่นเองนะคะอะไรล่ะที่มันยังไม่ได้งอกเงยออกมายังไม่ได้ สำเร็จหรือผลิบานออกมานะคะพี่นุ่นอ่านนะ ประโยคนี้ขออ่านนะร้องยังไม่เก่ง 널 위해 쓰여진 오래된 사랑시 นะคะก็คือบทกลอนที่ยาวนานอันแสนยาวนานที่เขียนขึ้นมาเพื่อเธอนั่นก็คือว่าอะไรคะบทกลอนก็คือเรื่องราวของเธอเนี่ยมันยังไม่ได้ผลิออกมาอย่างเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ 헤매도 좋으니 헤매도 좋으니 นะคะ 헤매도 좋으니 헤매다 แปลว่าอะไรคะ สับสนวุ่นวายใช่ไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าพเนจรเตร็ดเตร่นะคะ แต่ว่าให้เข้ากับอารมณ์เพลงก็คือว่าแม้จะยังสับสนอยู่ก็ไม่เป็นไร 좋으니 ก็คือโอเค it's okay นะคะ แม้จะยังสับสนอยู่ก็ไม่เป็นไร 웃음 짓게 되길 웃음 짓게 되길 웃음 짓게 되길 웃음을 지다 웃음 지다 แปลว่าอะไรคะ ยิ้มนั่นเองนะคะ ยิ้มนะคะ 웃음을 지다 ก็คืออาการแบบนี้ค่ะ 웃음을 지다 นะคะ ก็คือคิดว่าถึงจะแบบยังสับสนอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่คิดว่าแต่ก็ขอให้เธอยิ้มได้ ประโยคนี้แปลว่าแต่ก็ขอให้เธอยิ้มได้นะคะ The one and only ก็คืออะไรคะ เธอ เธอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น You are my celebrity อะไรก็ ยังร้องไม่เป็นเลยอะแต่แปลได้นะ
So high.
ครึ่งละ อ่ะ ต่อไปนะคะ 발자국마다 이어진 별자리 발자국마다 นะคะ ก็คืออะไร ทุกย่างก้าวของรอยเท้าใช่ไหมคะ 이어진 별자리 นะคะ ที่이어지다 ก็คือเชื่อมโยงไปสู่ตำแหน่งดวงดาวเนี่ย ก็คือทุกย่างก้าวที่เชื่อมโยงไปสู่ดวงดาว เราแปลแบบนี้นะคะ ทุกย่างก้าวที่เชื่อมโยงไปสู่ดวงดาวเนี่ยนะคะ 그 서투른 걸음이 그 서투른 걸음이 새겨넣은 밑그림 เอาทีละอันนะ คือ서투른 걸음이 ก็คือรอยเท้าที่มัน 서투르다 เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารีบนะคะ เพราะว่าบางอันบางคนเข้าใจผิดไปแปลว่า 서투르다 มันเขียนไม่เหมือนกันนะคะ 서투르다 ตัวนี้ก็คือว่าไม่ถนัดอะค่ะ เพราะฉะนั้นย่างก้าวอันแบบไม่ถนัดอะค่ะ ย่างก้าวอันทุลักทุเลหรือว่าย่างก้าวที่ยังไม่มั่นคงเนี่ยนะคะ 새겨놓은 밑그림 새겨놓은 밑그림 ก็คืออะไรคะ มันก็ค่อยๆสลักใช่ไหมคะ ภาพสเก็ตของภาพสเก็ตอันนี้ไปนะคะ ภาพสเก็ตก็คือค่อยๆสลักภาพสเก็ตอันนี้ไปนะคะ ด้วยรอยเท้าที่ด้วยย่างก้าวอันไม่ถนัดของเราเนี่ยค่ะ 오롯이 너를 만나러 가는 길 นะคะ มันแปลว่าสมบูรณ์แบบค่ะ สมบูรณ์แบบนะคะ สมบูรณ์แบบค่ะ 너를 만나러 가는 길 นะคะ ก็คือมันจะไปบรรจบพบกับเธออย่างเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ มันจะไปพบกับเธอด้วยความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ 그리로 가면 돼 เดินไปตามทางนั้นเลยค่ะ 그리로 가면 돼 เดินไปตามเส้นทางนั้นเลยค่ะ 점선을 따라 점선을 따라 점선 คืออะไรคะ เด็กๆ หนูเคยวาดเส้นปะไหมคะ เส้นปะ เส้นปะนั้นนะหนูเดินตามมันนั้นไปเลยค่ะ วาดไปเลยค่ะ วาดตามไปนั้นเลยค่ะ มันจะไปบรรจบกันเองนะคะ 잊지 마 이 오랜 겨울 사이 จำไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ แปลได้ทั้งสองแบบนะคะ จำไว้นะ 이 오랜 겨울 사이 ท่ามกลางฤดูหนาวที่ยาวนานนี้ ท่ามกลางฤดูหนาวที่ยาวนานนี้ 언틈으로 피울 꽃 하나 얼틈으로 피울 꽃 하나 ก็คืออะไรคะ 꽃 하나 คือดอกไม้ดอกหนึ่งเนี่ย ที่มันผลิบานออกมาภายใต้ระหว่างช่องเนี่ย ช่องของน้ำแข็งเนี่ยนะคะ โอเค 보이니 보이니 เห็นหรือเปล่า 하루 뒤 봄이 얼마나 เอาแค่ตรงนี้ก่อน 하루 뒤 봄이 하루 뒤 แปลว่าอะไรคะ1วันข้างหลังนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละ 봄이 봄 คืออะไรคะ ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมคะ ฤดูใบไม้ผลิหลังจากนี้1วันเนี่ยนะคะ 얼마나 아름다운지 말야 มันจะสวยงามมากเพียงใด มันจะสวยงามมากเพียงใด
So high.
ทำไมคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Celebrity ของ IU นะคะ สนุกใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆอยากให้พี่นุ่นแปลเพลงไหนนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆมาเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
So high.